ทำนอแต่ละมือฝนตกไรไปแนนทนกไว้ในตัวการโอเคไป,ไปสองตน การมือดีดสูงสุดไปี4ประมาณสิบองศาหรือว่าต่ำสุดไปี4ประมาณ10องศาเฉพาะตอนกลางคืนจะว่าเทียวได้สบายเฉียบเรื่สุดพอดีอาการอิซ้ำๆ โซนกระซิมอยู่ประมาณเมืองเมืองนึงที่มีเส้นออนไลน์เราเป็นเมืองโมยง่ายเป็นซองซ้ำแยกแล้วก็แล้วก็มีครบยุทธ์ยางอยู่มีเทสโก้มีรีดอมีผ้านอาหารมีผับมีบาร์มีเจ้าว่าวันศุกร์นี่เป็นชโซนยุดงานของคนประเทศอั้งคิดทุกคนทุกแห่งเป็นยุดงานเป็นโุ่ก็โอ้โหคนไร้แหงไหมวะจะเป็นโมบายแหงบอกทางล่างในเจ็ดสิบ ปเป็นทาวส่งซนก็จะอยู่ประมาณนี้จะบอกเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เขาอาร์คติกเขาจะเป็นกเกษตรก็ตั้งอยู่ภาคใต้ภาคใต้ภาคตะวันตก southwest ภาคใต้ภาคตะวันตกตอนใต้เนาะของประเทศอังกฤษประมาณนี้จะบเป็นเมืองที่แบบสำหรับ พวกข้าเจ้าสิวลิไทยแบบพวพูดเราพวกบำโนบำนานนะนะไปอยู่แต่ว่าเมืองนี้มันก็ตั้งไล้มาเนี่ยนาน,นกันเจ็ดปีคริสต์ศักราชพันแปดร้อยบายกว่าๆเลยชื่อมาไดา้แต่ว่าจะไปให้่มมันตั้งอ,อยู่ตอนใดก็ไปหาข้อมูลบ้าง แ้วอ่าโซนโซนเท้าเท้า,ทาโซนเกนสิวันนี้จะสังเกตเห็นแล้วเนหะ็นเปล่าจะมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นกบบเน,นี่ยวัรรย,วาาวย,วยรุ่นกบลายบันไดวันนี่ผูแม่รัววัยรุ่นบลายแล้วถ้ามามันวันยุดเส้าี่ดวัยรุ่นกบลายคือแต่ว่าเมื่อนี้เป็นวันจันทร์ เขาเจ้าเปิดเทอมอยู่ประเทศอังกฤษส่วนร้อยก็เจ้าไปฮเรียนนะค,ะนครับเมืองนี้เป็นเมืองเก่าับเกาไอ้นงไงนะคับันดกองศาไอ้คนเ็นยังไงยังนุ่งันอย่าาสันกอดจเศรษบเป็นมืองที่ครับ น่ามึงม่ด well ้อยนะฮะครบบกาโวลสเอเชียจะบูมีหลายพันเ่จ้าบเห็นเลยน่าจะอาสะเทือนเราค่อยื้อคนเอเชียก็ลายสิ่มีจะค่อยอีกทจักร รถกระเจะเป็นรพ่วเดี่ยวสะาดงามตาสะอาดนะมีรถว่มีจะรถไฟว่นแม่ทางพากของรถไฟจะเคยมีจะ่ก็บริสัยบริการกนแล้ว

ต่น,นั่นก็ยังบนใต้ดินผู้เรือวัดอาพียงแต่ว่าอยูอฟี่เมื่อสิตั้งเป็นแบบนี้แบบโอมานผูกเพียงแต่กเป็นบนขัน้นแบบนีน้จะเป็นอนันซ้อนสถานหรือว่าอนันซาเวรี อาชีพบนบอกเดิมก็สร้รงางตั้งองค์ประสร้างตั้งเป็นในึ่งปีในใครเป็นผู้ก่อตั้งอันนี้จะมบบุ่งมั่นเลยว่าตั้งเป็นงานแปลกๆเพื่อแปลว่าภัยเขาก็จะมาเพิ่มข้อมูลกันเลยว่าข้อมูลจะได้ นนี้ข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างตั้งเมืองสร้างตั้งขึ้นในปีใดไผ่ป่าเป็นบุคคลที่เริ่มพุกเบิกนี่ัะข้อมูลแต่ละแต่ละอย่าง the of situated at the gate of the Leasers Peninsula, Helpston, Haley is a vibrant market town, steeped in history and charm, in Cali, the proud accurate of the the second-oldest town in the Cold war. and is well known for the impressive stone s c a f f building and c no <oh> a n o e แปลว่าเป็นเมืองที่เรามีความมีซื่อเสียงเพลยว่าเกศรักินนะแบบเห็ดด้วยหินน่าจะเป็นเมืองเก่าแก่แหละเบิ่งตามที่อ่านเบิ่งมานี้ อันนี้จะเป็นอนุสรสถานหรือว่าบ้านเฮาหรือว่าอนุสาวรีย์ใส่ประตูสายบ้านเฮาก็น่าจะมีประตูสายอันนี้ก็จะเป็นอนุสรสถานที่เขาจะสร้างขึ้นมาเพื่อลำฤกถึงว่าบุคคลดังกล่าวได้สร้างขึ้นมานปีพุท,ษษทธศักราชเท่าใดบรเป็นยังไง นี่เป็นเมืองที่สวยค่ะสมื่อว่าเป็นเมืองที่เห็ดด้วยหินเป็นหินอน่อนเพียว่าสมัยตะกี้จะเป็นเป็นหินอน่อนอะไรอย่างเงี่ยก็เป็นแบบ His Royal Highness the Prince of Wales t o o e up, up control of the cemetery o n t i l his death in May 2001 only oh, อา่านพละพินสองเบลส์เจ้าสรายดูผีปนได้มาเยี่ยมยามันได้มาเยี่ยมยามสถานที่นในในวันที่ในวันที่สิบห้าวันองังคารเดือนหา้าปีสองพันหนึ่ง to มอร์เกสทูมาร์เก,ก็ออเคสันส์เพ่ที่จะรับงเพ 8ป0ีออกปสอยปีเบิร์เนาะบ้านเมืองของผนก็จะเป็นแนี้อยู่ในพื้นทีแ่แบบว่าอัพท้าก็ บ้านเฮาวาเป็นคอยเนาะแปลว่าบ้านเจ้าหรือว่ราข้าวมีความสาม,มารถอยูเบนรถนี่มีความสาม,มารถจอดได้ได้รถบึ้งบึ้งจะมีความสาม,มารถจอดรถอยู่ในแบบอาวุธแถวได้แต่ว่าเชื่อเขาจะบุกกดเห็นว่าบ้านเราแบบ,บจอดรถอย่านี้แปลว่าข้าวมีความีสิ้นอะไร เตาว่าหนาวเตาว่าหนาวแต่กับหนาวแันไหนมาเองแต่ทางเลือกลับก็ยังมีบูบานอยู่บังทางออกมาเลือกลับสำหดัมีบูบานผู้คนอยู่ ไปเรื่อยวปล่อยเห็นกรเจ้าย่างมาอยูอะเลยสนเด็กก็สอดเส้นทางอยู่ยางหมู่บ้านก็นยังมี ก็ได้เวลาสมมาพาควรที่จะได้กลับบ้านแล้วซึ่งกันกลับบ้านก็จะได้ขี่รถเมย์กลับบ้านถึงรถเมย์อยู่ประเทศอังกฤษเพื่อนก็จะมาตามตรงตามเวลาที่มันได้โชว์อยู่ในป้ายบอร์ดนะครับในปลายรถเมย์นั้น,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 นสำหรับอีพีนี้ก็จะได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้วันเทินเดาเป็นเมืองน,น้อยแล้วแล้วพบกันใหม่ในอีพีหน้า See you